ตอนนี้ผลกระทบที่หนักที่สุดคือแรงงานหลายคนถูกเลิกจ้างไปแล้ว บางคนไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับเงินชดเชยด้วย เราพาไปดูกันที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เป็นแหล่งโรงงานด้วย มีแรงงานที่ทำงานในอุตสาหกรรมเหล่านี้จำนวนไม่น้อยแต่ถูกเลิกจ้างกระทันหันค่ะ โดยอ้างเหตุผลเรื่องของเศรษฐกิจที่มีความย่ำแย่คำสั่งซื้อหรือความต้องการในการซื้อมันน้อยลงเรื่อยๆนะคะทำให้ตรงนี้เนี่ยมันลดลงไปตั้งแต่ไตรมาสที่สามของปีที่แล้ว แล้วก็ส่งผลให้แรงงานเนี่ยถูกออกด้วย ตอนนี้ถูกเลิกจ้างไปมากกว่า หกสิบ คนแล้วนะคะ การเลิกจ้างกระทันหันนั้นทำให้ลูกจ้างออกมาเรียกร้องค่าชดเชยค่ะ โดยก่อนหน้านี้จะได้รับค่าชดเชยลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้าง ก็พากันเขียนแบบคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานหรือว่าครเจ็ดและมีการเจรจากับบริษัทหลายต่อหลายครั้งนะคะ ว่าจะจ่ายเงินค่าชดเชยจำนวนเท่าไหร่ ทั้งๆที่มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว สุดท้ายก็ได้ค่าชดเชยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงมาหน่อย ซึ่งการเรียกร้องค่าชดเชยในครั้งนี้มีเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน คณะกรรมการกลุ่มสหภาพแรงงานปู่เจ้าสมิงพราย และใกล้เคียง โดยนายประสิทธิ์ยอดโค้นนะคะ มาช่วยเป็นที่ปรึกษาต่อพนักงานที่ถูกเลิกจ้างด้วย และขับเคลื่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าชดเชยครั้งนี้ ซึ่งก็มีการตกลงไกล่เกลี่ยกันหลายรอบนะคะ ทั้งจากฝั่งนายจ้างและลูกจ้าง จนกว่าจะพอใจลองฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
เราก็เริ่มประชุมกันว่าจะต่อสู้กันยังไงครับไปโดยมีสสกับคณะทำงานเครือข่ายแรงงานเข้าเข้ามาพูดคุย ก็ตกลงเป็นว่า มีเจ้าหน้าที่แรงงานจังหวัดมีนายอำเภอมีตำรวจเข้าไป อยู่ที่หน้าโรงงานเพราะเราชุมนุมยกป้ายอยู่หน้าโรงงานเป็นผลนะครับสิบสี่วันที่ผ่านมาก็ดูเลยว่า จากเดิมบริษัทไม่จ่ายเลยนะครับเป็นศูนย์เลย ท้ายประกาศบอกว่า บริษัทขอเลิกจ้างหกสิบสามคน โดยที่ไม่มีความสามารถจะจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายหมายถึงมันเป็นมันเป็นศูนย์แล้ว มันก็ขยับมาตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบนะครับตอนนี้วันนี้มาจบอยู่ที่ค่าชดเชย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เงินพักร้อน ค่า ค่าแรงพักร้อนนะครับแล้วก็เงินเงินเดือนค้างจ่ายครับ แต่ที่ไม่ได้คือค่าบอกกล่าวล่วงหน้า
ทีมข่าวของเรานะคะมีโอกาสได้คุยกับพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง หลายคนบอกว่ารู้สึกใจหายที่ต้องออกจากงานที่ทำมานานกว่า สามสิบ ปีค่ะ และในอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะยังไงต่อจะตั้งตัวกันอย่างไร ตั้งตัวได้เมื่อไหร่ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเยอะนะคะ แล้วก็มีความลำบากแตกต่างกันไปค่ะ
ใจหายวิวๆหน่อย เพราะว่าเราเคยทำงานอยู่ในจุดนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว ก็ มันก็เป็นมีบ้างอ่ะจะใจหายหน่อย ไม่รู้ว่าเราต่อไปอนาคตของเราไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ เงินที่เราได้มานี่คือมันไม่พอใจกับสิ่งที่เราทำให้กับบริษัทเขานะ คือแบบคือพูดง่ายๆคือเราไม่ไม่คุ้มอะไรเลย แต่บางครั้งอ่ะผมก็อยาก ฝากไปถึงรัฐบาลมั่ง อยากให้รัฐบาลช่วยหน่อยว่า คนที่เขาตกงานน่ะมีงานอะไรที่รองรับพวกเขาได้มั่ง
นั่นเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฉพาะครึ่งปีนี้พบว่ามีหลายโรงงานที่ประกาศปิดตัวและเลิกจ้างพนักงานไป โดยให้เหตุผลเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ พบข้อมูลว่าช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้มีโรงงานที่ปิดตัวไปแล้วเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งต่อเดือนค่ะ เลิกจ้างพนักงาน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง คน เทียบกับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง เท่าตัวนะคะซึ่งส่วนหนึ่งประเมินกันว่ามาจากสัดส่วนของงบประมาณภาครัฐปี หกเจ็ด ที่ออกมาช้าค่ะ เนื่องจากภาครัฐเป็นกำลังซื้อสำคัญ ทำให้ภาครัฐกำลังเร่งใช้งบประมาณ ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดว่าอาจจะทำให้ความต้องการในการซื้อในประเทศนั้นปรับตัวดีมากขึ้นชวนดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเป็นแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างเหมือนกัน ครอบครัวต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยเป็นครอบครัวที่ถูกเลิกจ้างมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ที่บอกว่าครอบครัวเพราะอะไร เพราะว่าถูกเลิกจ้างทั้งสามีภรรยาเลยค่ะ สิ่งนี้กระทบชีวิตค่อนข้างหนักทำให้ครอบครัวนี่ก็หลงทิศหลงทางกันพอสมควร เพราะว่าลูกสาวที่กำลังเรียนอยู่ต้องพักการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ลูกชายเองก็มีแผนเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะต้องหยุดแผนการเรียนต่อด้วย คุณอาภรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่ต้องทำงานท่านนี้เลยนะคะ เขาก็บอกเลยว่าการที่ถูกเลิกจ้างในวัย ห้าสิบสาม ปีก็ลำบากเหมือนกัน เพราะว่ามีภาระค่าใช้จ่ายที่ยังต้องแบกรับอยู่ เธอบอกเล่าประสบการณ์ในการเลิกจ้างกับทีมข่าวด้วยว่าก็ได้รับค่าชดเชยมาตามกฎหมายนั่นแหละนะคะ แต่การหยุดงานไปจากงานที่เคยทำมาเกือบ สามสิบ ปีนี่ก็เป็นความลำบากใจชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน และเหตุผลที่ถูกเลิกจ้างเธอก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่กับเธอด้วย พูดคุยเรื่องนี้กันต่อกับคุณเมธาวีทวีผลนะคะ ไปพูดคุยกับครอบครัวนี้มาค่ะ
อาภาพรอังวะ วัย ห้าสิบสาม ปี กำลังเตรียมตัวไปทำงานในช่วงเช้า ปัจจุบันนี้เธอเป็นพนักงานขายสินค้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี โดยเริ่มงานได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ระยะทางจากบ้านไม่ได้ไกลจากที่ทำงานมากนัก ทุกเช้าเธอจึงเลือกเดินจากบ้านเพื่อไปเข้างาน ได้รับค่าแรงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เริ่มงานตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สามทุ่ม
ลูกสาวก็
ย้อนกลับไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหันจากบริษัทอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลย เช้านั้นก็ไปทำงาน
ที่ทำงานร่วมกันมากว่า ยี่สิบเจ็ดปี
ไปทำงานปกติทุกวันแล้วก็
โดยบริษัทให้เหตุผลการเลิกจ้างว่าเป็นเหตุมาจากสงครามทำให้ต้องลดต้นทุน ซึ่งเธอมองว่าเป็นเหตุผลที่ไม่ยุติธรรมกับพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง หลังจากวันนั้นชีวิตของครอบครัวก็หักเห เพราะเธอถูกเลิกจ้างพร้อมกับสามี ซึ่งเวลานี้ต้องแยกกันอยู่คนละที่ ขณะที่สามียังได้รับผลกระทบทางจิตใจ และยังอยู่ในภาวะเครียด
ก็แยกกันอยู่นานแล้วแหละ
อาภาพรบอกว่าเวลานี้เธออาศัยอยู่กับลูกอีกสองคน แต่ผลพวงครั้งนี้ทำให้ลูกทั้งสองต้องหยุดแผนการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย เนื่องจากสถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวที่ไม่เหมือนเดิม โดยประเมินแล้วว่าคงจะสู้ค่าเล่าเรียนของลูกๆไม่ไหว ทำให้ลูกสาวต้องเปลี่ยนมาเรียนในระดับปวสแทน และทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย ส่วนลูกชายพักแผนที่จะเรียนต่อเพื่อมาทำงานช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวก่อน
เครียดด้วยแล้วคิดจะทำ
แม้จะได้เงินชดเชยมาจำนวนหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถชดเชยให้กับภาระข้างหลังที่ต้องใช้จ่ายได้ ทั้งค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าเล่าเรียนของลูก เธอบอกว่าเมื่อก่อนช่วยกันสองคนหาเงินก็ยังไม่ค่อยจะพอ แต่ตอนนี้ขาดรายได้ไปมาก ทุกอย่างในชีวิตก็ต้องปรับใหม่หมด
ก็ <laughs> สามีก็คือเอ่อ เขาก็คือ อยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนเลย
เครียด
เครียดด้วยไม่ออกไปเจอใครซึ่งทางเราก็ห่วงอะแหละกลัวเขาจะคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามให้ลูกโทรหาให้ลูกโทรคุยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสำหรับคนที่ปลงได้ก็จะคิดว่าไม่เป็นไรทำงานต่ออะไรเงี้ยแต่ในคนที่สภาพจิตใจที่ไม่พร้อมอย่างคนที่เป็นพ่ออย่างเงี้ยแล้วลูกสาวที่คือเขาเป็นโรคคิดมากอยู่แล้วก็คิดยิ่งไปใหญ่ก็คือเขาก็จะพูดบ่อยๆอย่างเงี้ยว่าแม่แล้วหนูจบปวสแล้วแม่คาดว่าเราจะมีตังเรียนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาก็อยากเรียนต่อแต่ว่า
เขาก็อยากเรียนต่อ
เราไม่มีทุน
ตามกฎหมายนะเขาก็จ่ายตามกฎหมายแหละแต่ถ้าถามว่าแล้วเขาให้เรามาอย่างนั้นเราเขาก็รู้ภาระเราแล้วก็ในในใบที่เขาให้มามันมีอายัดอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าเราเหลือกี่บาทอย่างเงี้ยเอ่อ อย่างนายจ้างเขาก็ไม่ได้คิดย้อนกลับไปหรอกว่าเราเราเริ่มตั้งแต่ก่อตั้งอะไรมั่งตั้งแต่เก้าอี้ยังไม่มีสักตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราถ้าถามว่าแล้วเขาให้เรามา
อาภาพรยังเล่าให้ฟังอีกว่า สำหรับคนวัยอย่างเธอหากต้องตกงานกระทันหันและไปสมัครงานใหม่หลายคนก็กังวลว่าจะไม่มีใครรับนอกจากนั้นเธอยังกังวลว่าตัวเองจะป่วยเพราะบางครั้งก็รู้สึกเศร้ากับชีวิตไม่รู้จะเดินไปทางไหนและมองว่านายจ้างอาจจะไม่ได้คิดในมุมของลูกจ้างว่าหลังจากทำงานมายาวนานจะส่งผลอะไรต่อชีวิตหลังจากนั้น สำหรับค่าชดเชยที่ได้รับมาอาจไม่คุ้มเพราะถ้าเธอยังทำงานจนถึงเกษียณอาจทำให้ส่งลูกๆเรียนจบการศึกษาได้ เส้นทางชีวิตของอาภาพรและครอบครัวอาจขึ้นอยู่กับงานปัจจุบันที่เธอต้องยอมรับและปรับตัวให้ได้เธอยังฝากให้คนอื่นๆเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนโดยแบ่งรายได้และค่าใช้จ่ายในชีวิตให้ดีเผื่อรองรับกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันพร้อมขอเป็นกำลังใจให้กับแรงงานทุกคนเพราะชีวิตก็ต้องเดินต่อไปเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง เมธาวีทวีผล ThaiPBS รายงาน
กรณีที่ถูกเลิกจ้างแบบนี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมตามกฎหมายแล้วนายจ้างก็จะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาให้กับลูกจ้างค่ะแต่ว่าในหลายๆกรณีมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะนายจ้างก็ให้เหตุผลว่าก็ไม่สามารถจ่ายได้ไงนะคะก็เลยทำให้ลูกจ้างหลายคนก็ต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันไปค่ะก็เลยทีมข่าวของเราก็เลยสัมภาษณ์ทนายในประเด็นนี้เหมือนกันว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันต้องทำยังไงนะคะทนายด้านแรงงานอย่างคุณชริตมีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตไว้ประเด็นหนึ่งนะคะว่าไม่ควรจะปล่อยให้ลูกจ้างต้องเรียกร้องเอาเองพร้อมกับเสนอว่ารัฐควรจะมีมาตรการเพื่อเป็นหลักประกันด้วยนะคะว่าลูกจ้างควรจะได้รับเงินชดเชยตามสิทธิ์ คุณชริตยังแจกแจงให้ฟังด้วยว่าที่ผ่านมามีกรณีในการเลิกจ้างด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการประกอบการเท่าที่ดูภาพรวมก็สามารถแบ่งได้สามส่วนค่ะคุณผู้ชมส่วนแรกเนี่ยคือเหตุที่นายจ้าง อ้างนั้นเป็นความจริงแต่นายจ้างเนี่ยไม่มีเงินเหลือที่จะไปรับผิดชอบสิทธิขั้นพื้นฐานของลูกจ้างกลายเป็นว่าลูกจ้างก็ไม่ได้รับค่าชดเชยจากการเลิกจ้างไปซึ่งอันนี้เป็นความผิดของนายจ้างนะคะแต่ว่าในทางกฎหมายนายจ้างก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงเงินกรณีแบบนี้ลูกจ้างหลายรายก็เลยเดือดร้อนหนักนั่นเอง ส่วนที่สองค่ะมันเป็นความก้ำกึ่งกันคือมีเหตุว่าโรงงานหรือบริษัทขาดสภาพคล่องทางเศรษฐกิจเช่นคำสั่งซื้อลดลงอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเหตุนั้นสมควรพอที่จะเลิกจ้างหรือไม่แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงนายจ้างก็เลือกที่จะเลิกจ้างเอาไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระ ก็เลยเลิกจ้างลูกจ้างเป็นจำนวนมากนะคะ กรณีนี้เป็นปัญหาค่ะ ถ้าลูกจ้างต้องการความเป็นธรรมในส่วนนี้ก็ต้องไปใช้สิทธิ์ร้องต่อศาลอย่างเดียว ไม่มีทางเลือกอื่นนะคะ เพราะว่าในแง่ของการเจรจาต่อรองน่าจะทำได้ยากค่ะ ส่วนที่สามนายจ้างอาจจะไม่ได้ประสบปัญหาหนักขนาดนั้น แต่ว่าขอเลิกจ้างในจังหวะที่สถานการณ์ปัญหาเศรษฐกิจกำลังเข้ามา ซึ่งทนายก็บอกว่าเวลาประเทศประสบภาวะวิกฤตทั้งเศรษฐกิจ หรือภาวะทางสังคมก็มักจะเห็นภาพการเลิกจ้างแบบนี้อยู่บ่อยๆ ทนายด้านแรงงานก็บอกด้วยนะคะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้น กรณีของการเลิกจ้างจำนวนมากในครั้งเดียวพบว่าไม่มีใครไปดูชีวิตหลังจากนั้นของแรงงานค่ะ ว่าต้องเจอกับอะไรบ้างหลายคนอาจจะจินตนาการไม่ได้เลยว่าชีวิตของแรงงานกลุ่มนี้ต้องเจอกับอะไร แถมบางครั้งยังต้องมาฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องเงินค่าชดเชย ทั้งๆที่มันควรจะเป็นสิทธิพื้นฐานที่พวกเขาควรจะได้รับทันทีหลังถูกเลิกจ้างด้วยนะคะ
การเลิกจ้างเยอะๆจำนวนมากๆในประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็พบว่าลูกจ้าง พูดว่าส่วนใหญ่เลยก็ได้นะครับลูกจ้างส่วนใหญ่ไปดิ้นรนหางานหาการทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของตัวเองเป็นหลักเลยครับเพราะไม่มี ไม่มีกำลังไม่มีความเดือดร้อนมันมันมันกองอยู่ ข้างหน้ามันต้องแก้ไขตัวนั้นมันไม่มีแรง มาขนขวายเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายผมคิดว่า เรา ต้องหาทาง ดูแลแรงงานให้ได้รับสิทธิและความเป็นธรรมในส่วนนี้ไม่ควรปล่อยให้สถานการณ์ที่ลูกจ้างต้องไปเรียกร้องสิทธิ์ ตามกระบวนการยุติธรรมผมคิดว่าจะไม่ช่วยอะไรครับคือ ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับ เราคิดว่ายังไม่คือมาตรการเยียวยาเฉพาะหน้าบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังจำเป็นต้องทำอยู่แต่ว่าผมคิดว่าถ้าแก้ไปวางไปที่ต้นเหตุวางไปที่ ก่อนเกิดการเลิกจ้างเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุด
ส่วนเรื่องของมาตรการเยียวยาเฉพาะหน้าทนายความด้านแรงงานมองว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะคะ แต่เสนอว่าควรต้องกลับไปมองที่ต้นเหตุเพื่อลดความเสียหายโดยรวมของทั้งสังคมด้วย โดยเฉพาะแรงงานหรือนายจ้าง เพราะการเลิกจ้างแต่ละครั้งสะเทือนไปถึงครอบครัวของแรงงานและกำลังซื้อโดยรวมของประเทศและไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายเลยค่ะดังนั้นภาครัฐหรือว่ากระทรวงแรงงานต้องมีมาตรการเชิงรุกเชิงป้องกันก่อนจะเกิดการเลิกจ้างด้วย อย่างเช่นนายจ้างก็จะต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันความเสี่ยง ถ้าหากต้องเลิกจ้างก็ต้องทำตามมาตรการหรือข้อกำหนด เช่นบอกล่วงหน้ากี่เดือนก็ต้องมีเวลามีระยะเวลาที่พอเหมาะพอสม ไม่ใช่การเลิกจ้างกระทันหันค่ะ รวมถึงมีข้อเสนอด้วยนะคะว่าให้มีมาตรการทางบัญชี ที่ปัจจุบันกำหนดว่านายจ้างต้องประเมินเงินค่าชดเชยของลูกจ้างไว้ในบัญชี แต่ไม่ได้บังคับว่าต้องมีเงินในบัญชีตามนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเวลานี้สะท้อนว่าต้องมีการกำหนดเงินในบัญชีให้ชัดเจน เพื่อเป็นหลักประกันนะคะว่าลูกจ้างจะได้รับเงินชดเชยตามสิทธิทันที โดยไม่ต้องไปฟ้องร้องกรณีถูกเลิกจ้างค่ะ
มาตรการ ทางบัญชี มาตรการทางการเงิน ที่เขาให้ธุรกิจเนี่ย ต้อง คำนวณสิทธิประโยชน์ระยะยาวของลูกจ้างไว้ คุณต้องคำนวณเหมือนเหมือนเป็นวงเงินไว้ เป็นคิดคำนวณเงินที่คุณต้องจ่ายในระยะยาว ต้องทำไว้ต้องมีมาตรฐานทางบัญชีนี้ไว้ แต่คุณไม่ต้องมีเงินเนี้ยอยู่ในบัญชี ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมามีแต่ตัวเลขไง เพราะว่าเขาก็สามารถใช้จ่ายไปได้ตามปกติ แล้วมานั่งตามแก้ปัญหา ผมคิดว่า เสี่ยงกับทุกฝ่ายเลยครับ ไม่เป็นผลดีกับฝ่ายใดเลย เราใช้คำว่ามีมาตรการเชิงรุกเชิงป้องกันหน่อยไหม นะครับ เพื่อจะแก้ตรงนี้
นั่นก็เป็นอีกมุมมุมมองนะคะของทนายความด้านแรงงาน ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยครึ่งปีหลังกันต่อด้วยว่าจะเกิดปรากฏการณ์ที่หนักหน่วงแบบนี้อีกหรือไม่ เพราะมีหลายคนเลยค่ะที่ต้องหลุดออกจากระบบการจ้างงานและกลายเป็นแรงงานนอกระบบ และต้องจับตาดูท่าทีการแก้สถานการณ์นี้ของรัฐบาลด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะการปิดตัวของโรงงานในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมารวบรวมข้อมูลและพบว่าสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งด้วยกัน สิ่งนี้กำลังสะท้อนถึงเศรษฐกิจไทยนะคะ เมื่อพบว่าข้อมูลของโรงงานที่ปิดตัวไป ล้วนเป็นโรงงานขนาดใหญ่ค่ะ และบางอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของประเทศด้วย อย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ก็เลยเป็นข้อสังเกตเหมือนกันนะคะ ว่าการปิดตัวไปแบบนี้จะกระทบเศรษฐกิจภาพรวมของไทยมากน้อยแค่ไหนค่ะ จากการวิจัยของกลุ่มธุรกิจงานเกียรตินาคินภัทรหรือว่า เค เค พี Research นะคะได้เปิดเผยว่าดัชนีการผลิตของอุตสาหกรรมไทยหดตัวลงต่อเนื่องตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง จนถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะในขณะที่โรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปิดตัวลงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โรงงานปิดตัวไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งกระทบการจ้างงาน สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งแล้วนะคะในขณะที่การเปิดโรงงานใหม่ก็ลดลงและมีการชะลอตัวด้วยค่ะข้อมูลนี้พบความเชื่อมโยงอีกว่าโรงงานที่มีการผลิตลดลงมักจะเป็นโรงงานที่มีการปิดตัวลงเช่นเดียวกันและอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องหนังการผลิตยางอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมไม้และการผลิตเครื่องจักรซึ่งโรงงานที่ปิดตัวในครั้งนี้เป็นโรงงานขนาดใหญ่ และโรงงานที่เปิดใหม่ก็อยู่ในกลุ่มโรงงานขนาดเล็กค่ะ ข้อมูลนี้กำลังบ่งบอกว่าการปิดตัวของโรงงานขนาดใหญ่ไม่ได้เกิดจากปัจจัยเฉพาะของกิจการโรงงานเอง อย่างเช่นเรื่องของสถานะการเงิน แต่มันเกิดจากปัจจัยโครงสร้างภาพใหญ่ที่กระทบอุตสาหกรรมทั้งระบบอุตสาหกรรมเลยนะคะ รวมถึงหนี้เสียด้วยที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มนี้ค่ะ คราวนี้สาเหตุที่ทำให้อุตสาหกรรมหดตัวจนนำมาสู่การปิดตัวของโรงงานในครั้งนี้ เค เค พี Research ก็สรุปเอาไว้นะคะ ว่ามันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทย อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงรถยนต์ จากเครื่องยนต์สันดาป ภายในมาเป็นรถยนต์ อี วี การแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นของสินค้าจีนหลายรายการรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีต้นทุนต่ำกว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยค่ะ มาตรการการกีดกันการค้าระหว่างประเทศที่มีแนวโน้มทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น สินค้าจีนที่ทะลักจากตลาดอาเซียน หลังจากสหรัฐกีดกันสินค้าจากจีนและโลก ในขณะที่อุตสาหกรรมที่เคยเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ ก็มีการประกาศยุติการผลิตในไทยไปเมื่อยอดขายต่ำลงเช่นเดียวกัน ข้อมูลเหล่านี้จึงเป็นสถานการณ์ที่สร้างความกังวลใจให้กับเศรษฐกิจไทยในภาพรวมนะคะเพราะว่าเราพึ่งพามูลค่าเพิ่มจากอุตสาหกรรมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ นั่นก็คือภาพใหญ่นะคะ ผลกระทบในมิติของเศรษฐกิจภาพใหญ่ของประเทศ แล้วมันก็มากระทบกับโรงงานและลูกจ้างด้วยในประเทศไทย เป็นผลกระทบที่เป็นลูกโซ่กันต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นนโยบายที่จะเอามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชม นอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น การฟื้นตัวระยะยาวก็ยังจำเป็น รวมถึงการพัฒนาทักษะของแรงงาน upskill reskill และที่สำคัญไปกว่านั้นที่เราเน้นย้ำกันในรายการวันนี้ คือการทำให้คุณภาพชีวิตของแรงงานไทยที่มีอยู่จำนวนไม่น้อยในประเทศไทยดีขึ้น นี่เป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ